Dang Ladda channel สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาชิมผัดไทยกุ้งสดสูตรน้ำปรุงสำเร็จรูป อันนี้เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่มาทำยังไงเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะได้ผัดไทยสำเร็จรูปวันนี้เราจะทำทั้งหมดสองห่อนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ใส่เป็นน้ำปรุงลงไปทั้งสองห่อเลยค่ะ แล้วก็ทำการคั่วๆให้น้ำปรุงของเราร้อนแล้วก็หอมส่งกลิ่นออกมา ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่โปรตีนนะคะ หรือใครไม่ใส่ก็ได้ ของเราใส่เป็นหมูสับนะคะ ลงไปคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำปรุงเลยค่ะ พอเดือดสักนิดนึงนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าค่ะ สัดส่วนของน้ำนะคะในส่วนของผัดไทยหนึ่งห่อใส่น้ำประมาณสองร้อยซีซีค่ะ อันนี้เราทำทั้งหมดสองห่อนะคะ ก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ หลังจากต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราก็เตรียมเส้นรอได้เลยค่ะ เส้นไม่ต้องล้างนะคะ เราจะเอามาทำการผัดลงกับน้ำปรุงตัวนี้ได้เลยค่ะ รอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ โดยน้ำปรุงจะมีความเข้มข้นค่อนข้างพอดีนะคะ นี่เลยค่ะ เดือดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเอาเส้นใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นแบบหอมโชยมาเลยนะคะ ใส่เส้นลงไปเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดสองห่อนะคะ แล้วก็ทำการเริ่มผัดนะคะ น้ำปรุงกับเส้นให้เข้ากัน แล้วก็ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ เมื่อลงไปอยู่ในน้ำปรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งไว้สักครู่ให้เส้นเขาเริ่มเหนียวนุ่มนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ นี่ค่ะเปิดไฟประมาณกลางเลยนะคะ กลางแบบค่อนแรงได้เลย เริ่มแห้งแล้ว วันนี้เราจะเพิ่มโปรตีนนะคะ เป็นกุ้ง กุ้งเราจะใส่ประมาณขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรก แล้วก็นี่ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้กุ้งของเราเข้ากับน้ำปรุง แล้วค่อยผัดเข้ากับเส้นผัดหมี่ค่ะ นี่เลยค่ะ หอมๆ เพิ่มโปรตีนตามชอบได้เลยนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดผัดไทยของเรากับกุ้งให้เข้ากัน ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มขอดแล้วใกล้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ รออีกสักพักหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการใส่ผักนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะใส่เป็นต้นหอมผักชีหรือว่าอะไรก็ได้ แต่บ้านเราวันนี้เราขอใส่เป็นคะน้าค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่คะน้าลงไปผัดร่วมแบบนี้ เพิ่มผักเพิ่มโปรตีนให้มันครบมื้อครบรสไปเลยสำหรับผัดไทยของเราในวันนี้ค่ะ ดูสิคะคะน้าของเราต้นสวยๆอวบๆกรอบแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆ ตอนนี้ผัดไทยก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ตบท้ายเพิ่มโปรตีนด้วยไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ดูสิคะ แล้วก็เอามาคลุกเอามาผัดร่วมกัน ได้ผัดไทยเสร็จเรียบร้อยพร้อมกินมากค่ะ ถ้าใครชอบรสเข้มข้นก็เติมพริกเติมมะนาว เติมน้ำตาลปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ แต่สำหรับเราวันนี้กำลังพอดีค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ดูสิคะ ตักใส่จานไว้เลย สองห่อนะคะ แต่แบบว่าได้เยอะมากๆ เต็มจานสุดๆไปเลยค่ะ ดูสิคะ ทานกันได้แบบทั้งครอบครัวเลยนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดไทยกุ้งสดของเรา น่ากินไหมคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ Dang Ladda Channel ขอบคุณค่ะ ถ้าให้อร่อยก็ทานกับส้มตำเลยค่ะ